สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเพชร KNP Film ครับ
ผมรุดครับ
ครับผมครับในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการติดตั้งฟิล์ม Avery Dennison สำหรับติดตั้งบน Smart Watch โดยในวันนี้ก็คือเราจะติดตั้งบนเจ้าตัว Smart Watch ของ Apple เป็นรุ่น Gen 3 แต่พอดีเราได้ตัวอย่างของ ตัว Gen 5 มา แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอแปะลงไปแล้วเนี่ยมันพอใช้ได้กันไหม
ครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะเหลื่อมแค่ไหน
ครับผมลองดูกันครับ
แต่ว่ามันอาจจะเหลื่อมนิดหน่อยครับ อันนี้ก็เพราะว่ามันเป็นรุ่น Gen 5 เนาะจากกล่อง ก็เดี๋ยวเราก็ลองติดกันดู เดี๋ยวให้คุณเพชรติดตั้งแล้วกันวันนี้
ครับผม
ผม ก็แกะกล่องมาเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมแกะให้เนาะ ก็ในกล่องนะครับก็จะมีตัวฟิล์มเหมือนที่คลิปที่แล้วเนาะ คู่มือ แล้วก็ อันนี้ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวรีด ตัวน้ำยานะครับเหมือนเดิม ตัวนี้ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็มันก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวที่สามารถเป็นใบคูปองที่ไปติดตั้งที่ร้านนะครับ อันนี้ก็จะใส่ในกล่องด้วย นี่เดี๋ยวลองให้คุณเพชรติดตั้งให้ดูเลย
โดยคนติดตั้งนะครับผมก็จะมีเป็นในส่วนของน้ำยาสำหรับคลายความหนาแน่นของกาว แล้วก็จะมีเป็นผ้านิดหนึ่งสำหรับเช็ดหน้าจอก่อน อันดับแรกนะครับผมเราก็ทำความสะอาดหน้าจอช่อง Smart Watch นี้ก่อน
แล้วนี่มันต้องใช้สกอตเทป กับคราบฝุ่นอะไรอย่างงี้ไหมครับตัวนี้
ครับผม ก็เทปไหมจริงไม่จำเป็นนะผมเพราะว่าการติดตั้งของ Avery เนี่ยจะเป็นลักษณะฉีดตัวน้ำนี้เข้าไปก่อน โดยฝุ่นเนี่ยมันจะไหลออกจากน้ำนี่ครับผม
ครับ อ๋อ
รุดแกะฟิล์มให้หน่อย
ได้ครับ ก็การแกะก็ระวังนะครับ ก็ค่อยๆแกะเนาะ เดี๋ยวมันจะไปแกะโดนฟิล์มตัวข้างหน้าก็ดูกันดีๆครับ อันนี้พอแกะออกมานะครับ ก็จะได้ตัวฟิล์มเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวฟิล์มก็จะอยู่ข้างหน้าแผ่นขาวๆนี่เนาะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ก็เวลาแกะก็ระวังกันนิดนึงครับ
จริงๆในแพ็กเกจนะครับผมก็จะมีคู่มือการติดตั้งไว้อยู่ แต่ที่ผมแนะนำนะผมแนะนำให้ไปติดในร้านที่ว่าอยู่ในเครือของเรา ก็คือเขาจะรับติดตั้งให้ฟรี มีคูปองให้ตอนซื้อ อันดับแรกนะครับผมก็คือฉีดน้ำตัวนี้ลงไป ทั้งที่ตัวฟิล์มแล้วก็หน้าจอ
อ้าวแล้วถ้าฟิล์มโดนฝุ่นอย่างเงี้ยครับ ทางเราจะแก้ยังไงได้บ้างครับคุณเพชร
คือจริงๆตัวกาวนี้มันสามารถลอกออกมาแล้วติดซ้ำได้ครับผม แต่จริงๆถ้าจบรอบเดียวได้มันดีกว่า
อันนี้ก็จะติดตั้งก็ ฉีดน้ำยานะครับ แล้วก็เอาแผ่นฟิล์มวางไปบนหน้าจอได้เลยตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวแผ่นฟิล์มจะทำการดูดกับหน้าจอโดยใช้น้ำเป็นสื่อกลางนะครับ ตัวนี้ อย่างนี้ต้องรอสักกี่นาทีครับคุณเพชรถึงจะแห้งตัวถึงจะติดกับจอตัวนี้
ปกติถ้าเกิดระยะให้ตัวจริงๆเนี่ยต้องรอ 24 ชั่วโมงครับผม ก็คือทั้งวันแหละ แต่ในขั้นตอนการปิดเนี่ยก็คือเราจะแปะไอ้ รีดน้ำออกให้หมดก่อน แล้วก็ พยายามรีดส่วนโค้งเนี่ยให้เข้ากับหน้าปัดนะครับ มันจะเข้ามุมพอดี ทีนี้ รีดน้ำเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งก็คือถ้าเกิดรีดไม่ดีเนี่ยมันจะมีเป็นฟองอากาศ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีคราบฝุ่นติดอยู่ด้วย
ผม
นาฬิกาที่มีขอบโค้งครับผมก็คือจะติดยากกว่านาฬิกาที่เป็นขอบ แบบไม่มีขอบครับผมแบบเรียบๆเพราะว่าเราจะต้องมานั่งกดมุมทีนิดทีละหน่อยให้มันลงไป
คือติดแค่นี้ก็เสร็จแล้วเหรอครับคุณเพชร
ครับแต่จริงๆต้องรอให้มันต้องคอยมานั่งบีบเนี่ยคือมันจะยากกว่ากระจกนะครับผมใช้เวลานานกว่า ตรงที่ว่าเราจะต้องมานั่งไล่น้ำออกทีนิดทีละหน่อยถ้าเกิดกระจกเนี่ยเราติดตั้งไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะลงไปกับตัวหน้าปัดไปเลย
อืมครับผม อ้าวแล้วถ้าฉีดน้ำอย่างนี้แล้วเครื่องมันจะไม่พังเหรอครับคุณเพชรตรงนี้
สมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันกันน้ำได้ในระดับหนึ่งครับผมแล้วก็
อ๋อ
ปกติตัวซีลเนี่ยเราต้องดูให้ดี จริงๆแล้วจริงๆก็คือว่าก่อนที่ติดเนี่ยเราต้องปิดเครื่องก่อนเมื่อกี้ผมลืมพูดอันนี้ก็คือปิดเครื่องแล้วนะผมไม่ติด
ครับผม
เพื่อต้องป้องกันการ spark ของไอตัวอิเล็กทรอนิกส์ภายในเวลาโดนน้ำถ้าเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมา เป็นฟิล์มที่ไม่เหมาะกับคนใจร้อนนะครับผมจะได้ติดตั้งเองเนี่ย ผมแนะนำเลย
ก็ยังไงก็ผมก็แนะนำว่าให้ไปติดที่ร้านก็น่าจะดีกว่าครับ
ใช่ไปที่ร้านเถอะครับ
ใช่ครับ แล้วส่วนเรื่องของประกันฟิล์มก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็จะมีประกันฟิล์มแล้วก็การประกันหน้าจอแตก
ครับผมอันนี้เดี๋ยว
ตามตัวใบ การติดตั้งนะครับ ก็จะมีรายละเอียดมาให้ทางด้านหลัง
ก็จะเป็น1ปีนะครับผมเนื้อฟิล์ม มาตรฐานก็จะเป็นลักษณะของ ICS Warranty ก็ลองอ่านของรายละเอียดดูครับผม
ด้านหลัง ก็โชว์ให้ดูนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ลองอ่านกันดูครับว่าการประกันเป็นยังไง ก็ลองศึกษากันดู แล้วก็ต้องอย่าลืมเลยนะครับว่าเราจะต้องไปลงทะเบียน ในของ LINE ของ a v e r y ด้วยนะครับตรงนี้เราจะได้ มีสิทธิ์คุ้มครองในการ ประกันของหน้าจอ แล้วก็ประกันฟิล์มครับผม อันนี้คือเรียบร้อยยังครับคุณเบน
ต้องกดให้มันเข้าขอบโค้งนิดนึง
จะดูเนียนมากเลยครับอันนี้ ดูไม่เหมือนกับติดฟิล์มเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวรอคุณเพชรติดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับอันนี้
ครับก็ในส่วนนี้ข้อดีของ PU กับจอโค้งเนี่ยมันดียังไงก็คือ จุดที่มันโค้งครับผมเราสามารถรีดให้มันเข้าในส่วนโค้งได้
ถ้าใครที่เป็นเหมือนผมมาดูจะรู้สึกว่ามันเนียนมากเลยครับ แล้วมันจะดูเหมือนกับไม่ได้ติดฟิล์มเลย เหมือนกับหน้าจอจริงๆ
อินเสิร์ตดูใกล้ๆ
อันนี้จะดูเนียนมากเลยครับ
โอเคครับ แบบนี้ครับโอเคไหม
ครับผม รับประกันได้ ครับผม
ก็สรุปกันนะครับผมสามารถเอาของ Gen 3 เนี่ยมาแปะกับ Gen 5 ได้นะครับผมเข้าขอบพอดีเป๊ะเลย
แสดงว่าหน้าจอเขาต้องได้มาตรฐานมากเลยครับ ตัวฟิล์มกับตัวหน้าจอ ก็ยังไงวันนี้เราก็มาติดตั้งให้ดู
ครับผม
ก็ประมาณนี้เนาะ
ก็เดี๋ยวรอ เรื่องเข้ามุมเนี่ยโอเคแล้วเดี๋ยวก็รอตามที่เขาแจ้งไว้ก็คือสักประมาณ24ชั่วโมงเพื่อให้ตัวกาวเนี่ยมันเซ็ตตัวและติดกับหน้าจอครับผม
ก็
ก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรละ ก็ขอลาไปเท่านี้เลยครับผม
ครับผมก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ